อันนี้ก็สวัสดีนะวันนี้ จะมา หว่านข้าวนะผม คือหว่านกล้านะไม่ใช่หว่านข้าวหว่านกล้านะผม ซึ่ง ทำนาเสร็จแล้วนะทำ
จากแดนอีสานบ้านเมืองนอก
ร่องอะไรหรือคันอะไรเสร็จไปแล้วนะครับ ซึ่งจะมีข้าวที่แช่น้ำแล้วก็ขึ้นน้ำไว้นะผม
เล่นละครบทชีวิต
จะเป็นเม็ดเปียกๆจะอวบๆหน่อยนะครับ เพราะว่า จะ พร้อมที่จะแตกแล้วนะผม
จากพ่อแม
ตอนนี้ก็จะลองเอาไป่หว่านดูนะครับ
เพราะความไม่
เพิ่งทำเสร็จไปเมื่อกี้แล้วก็เอาน้ำออกไว้นะผม ไปดูไปชมกันนะครับ
ที่รักอยากเท่าไร
ซึ่ง
ช้ำ
น้ำมันแห้งแล้วตรงที่น้ำมันเยอะๆเราก็ยังไม่ต้องหว่านนะครับ
อ่อนล้า
เราก็เว้นไปนะผมไปหว่านตรงนู้นนะครับ ไปหว่านตรงที่ว่ามันแห้งๆก่อน
และดิ้นรนบางครั้งก็โดนผู้คนลวงหลอก ตกงานบ่อยครั้ง
ร้อนนะวันนี้
เงินซื้อข้าวยังไม่พอ ท้อมันตรมเพียงใดช้ำใจ ปวดร้าว กลับแดนอีสานบ้านเกิดเมืองนอน
ถ้าหว่านบาง มันจะถอนยากนะผม
ลาแล้วละครบทชีวิตเศร้า
เราต้องหว่านให้มันหนาๆไว้นะครับ
ทุ่มเทเท่าไร ได้มาแค่ความว่างเปล่า กลับมาบ้านเรา ยังมีพ่อแม่เฝ้า รอ หมด แรงอ่อนล้านี่แหละนะคนจน สู้และดิ้นรนบางครั้งก็โดนผู้คนลวงหลอก ตกงานบ่อยครั้งเงินซื้อข้าวยังไม่พอ มันท้อมันตรมเพียงใดช้ำใจ ปวดร้าว กลับแดนอีสานบ้านเกิดเมืองนอน ลาแล้วละครบทชีวิตเศร้า ทุ่มเทเท่าไร ได้มาแค่ความว่างเปล่า กลับมาบ้านเรา ยังมีพ่อแม่ เฝ้ารอ
แปลเอ๋ยแปล เจ้าช่างแปรเปลี่ยนผัน ก่อนเราเคยรักกัน ผูกสัมพันธ์ไมตรี จะหารักแน่จากแปลนั้นคงไม่มี เรารักกันอยู่ดีๆ น้องพี่ก็มาเปลี่ยนแปลง คนหลอกคนใครจะทนอยู่ไหว น้องนั้นแปรเปลี่ยนไป แปลจะรักใครกันแน่ ถึงแปลไม่บอก รู้หรอกว่าน้องไม่แคร์ ตัดสินใจให้แน่ น้องแปลจะเลือกเอาใคร จะรักพี่หรือน้องจะรักเขา แล้วแต่ใจของเจ้า พี่ไม่ว่าอะไร ที่มันไม่หล่อเหมือนนางต่อลนไฟ แต่รักจริงจะบอกให้ ไม่สนใจก็ช่างแล คนหนอคนช่างหลอกกันจริงหนอ รักเดียวยังไม่พอ หลอกพี่รอเลยไม่แล เคยสัญญาไว้ ถึงตายก็ไม่เปลี่ยนแปลง เพิ่งรู้ว่าน้องไม่แน่ น้องแปลมาลืมพี่ลง คนหนอคนช่างหลอกกันจริงหนอ รักเดียวยังไม่พอ หลอกพี่รอเลยไม่แล เคยสั ญาไว้ ถึงตายก็ไม่เปลี่ยนแปลงเพิ่งรู้ว่าน้องไม่แน่ น้องแปลมาลืมพี่ ลง
มึงอันทางนั้นเลย ข้าวเจ้าก็
แปลเอ้ยแปลเจ้าช่างแปลเปลี่ยนผัน ก่อนเราเคย รักกัน
เฮ็ดข้าวเจ้าใส่บ่หว่านข้าวเจ้าใส่กลางเนาะ มันก็บ่ได้ตั้งหลายจริงเลยนะ เบิดแล้วนะ บ่ ก็หาอยู่ไฮ่ก็ได้เฮ็ดกินเนาะ เจ็บคิ้วเนาะ ก็กินเนาะ
มองเห็นน้ำชี หัวใจของพี่นี้แทบจะพัง น้ำชีนี้มีความหลัง คิดถึงเมื่อครั้งสองเราเคยชื่น เมื่อก่อนมีสุข เดี๋ยวนี้พี่ทุกข์แทบล้มทั้งยืน เจ็บปวดดวงใจสุดฝืน ขวัญยืนเจ้าเปลี่ยนแปรไป ขอฝากเสียงเพลงกล่อมบรรเลงไปหา
ก็เสร็จไปแล้วนะผมวันนี้ อันนี้คือหนึ่งแปลงนะผม
ยังรักกันแรง
หว่านข้าวเดี๋ยวไปดูใกล้ๆ กันครับ
เปลี่ยนใจ เพราะคนปากมาก จึงทำให้จากน้องแ
นี่ครับผม ก็ประมาณนี้นะครับ
คนเหมือนกันยามกัน
หว่านประมาณนี้พอนะผม ถ้าหว่านหนาก็มันจะถอนยากนะครับ ถอนยากไม่พอก็ดินติดมาเยอะนะครับผม ถ้าหว่านห่างก็ถอนไม่ได้นะครับ มันขาด เดี๋ยวกล้าขาดนะครับ ก็สำหรับวันนี้ก็ขอขอบคุณนะครับผมที่รับชมคลิปของผมจนจบนะครับผม ขออภัยด้วยนะผมมีเสียงเพลงของพ่อรบกวนหน่อย แต่ก็เพราะนะผมฟังไปเรื่อยทำงานไปเรื่อยนะครับ นี่ก็เป็นพี่สาว อันนี้ก็เป็นแม่นะครับ นั่งให้กำลังใจอยู่นะครับ เพราะว่าแม่เหนื่อยแล้วนะครับ ขอขอบคุณทุกท่านนะครับผม สำหรับวันนี้ก็ขอสวัสดี และก็ขอให้มีความสุขทุกท่านนะครับผมกับการทำงานนะครับผมวันนี้